อืมนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเล่นมากๆนะครับ ไม่เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแหมเรียกว่าคันนี้คือ B M W สามหนึ่งหก i Compact นะครับ สามหนึ่งหก i Compact รถรุ่นนี้เป็นรุ่นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คันนี้ใส่ชุดแต่งทำใหม่ทั้งคันครบเครื่องออกโทนสีขาวหล่อมากๆหล่อมากๆนะครับ คันนี้หล่อมากๆ แต่งเป็นแสนครับคันนี้แต่ จะบอกได้ก่อนหน้านี้สักปีนะปีที่แล้วนี่เองนะผมยังเห็นมันอยู่หลายคันนะ รุ่นนี้มีอยู่ช่วงคนไม่สนใจหรือไงไม่รู้รุ่นนี้ body นี้นะครับ ลงมาต่ำกว่าแสนอีก แล้วก็เห็นแสนต้นๆนะครับ แล้วก็ขยับมาแสนต้นๆผมยังมองส่วนตัวเฮ้ยมันเป็นรถ สปอร์ตคูเป้สองประตูนะเว้ยทรงดี และรถมีไม่เยอะมาก คือเรียกว่ามันจะมีความโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็ดูแลไม่ยุ่งยากทำไมราคามันหล่นเนี่ยสักพักมาหลังๆเงียบหายไปเลย หาแทบไม่ค่อยเจอบนท้องถนนนะครับคันนี้แล้วที่จะเห็นมีส่วนใหญ่นะ โอ้หล่อๆงามๆนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับ คนหลงลืมมันไปนะ รับรองนะใครคว้าไปก่อนนะ แต่งได้นะ คุ้มนะครับ ราคาดีดเรียกว่า จับไปได้นี่คุณกลายเป็นคุณใช้รถยนต์โดยที่มีการเข้าเนื้อตอนขายมีกำไร แต่ช่วงนี้เนี่ยไม่รู้แล้วนะครับ ว่าไหลไปเท่าไหร่เพราะก็บอกเลยว่าคันนี้ก็ ราคาก็ เรียกว่า คุณภาพอะไรด้วยภาพรวมนี่ก็ต้องชื่นชอบ เป็นการส่วนตัวครับเขาเรียกว่าหวังจะไปจับรถถูกไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คันนี้คันนี้เน้นขายคุณภาพนะครับ แต่งไปเป็นแสนครับรอดูดีนะทรงนี้นะ บี เอ็ม ตัวนี้แหมเสียดายตอนนั้นก็คิดไม่ถึง คิดไว้อยู่แล้วแหละครับ คิดไว้อยู่แล้วทำไมมันถูกจังวะ แหมนี่ดู คันนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็ต้องยอมรับว่ากระโดดขึ้นจากฐานเยอะนะครับ แต่ก็ต้องดูครับมันรายละเอียดการตกแต่งเขาครบเครื่องเกียร์ออโต้ครับ เพราะงั้นสายหล่อไม่ได้สายซิ่งหรอกครับ แต่งซิ่งครับ แต่สายหล่อนะครับ สามหนึ่งหก i Compact ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะครับ เครื่องเล็กเบาหวิวดีจังนะ เครื่องเบนซินนะครับ สภาพนี้นะครับ ยิ่งนานวันเนี่ยรับรองราคายิ่งดีดครับ ราคายิ่งดีดเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นที่มีรถรุ่นนี้อยู่นะ มาตกแต่งนิดแต่งหน่อยฐานมันก็แย่ๆก็ต้องมีแสนแก่ๆเกือบสองเข้าไปแล้วนะฮะ อ้าว ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไปเลยครับ